รู้แล้ว
ครับหมอ
เออสวัสดีตั้งใจขยันทำงานหน่อย
ครับผม คุณพยาบาลคนไข้ออกไปแล้ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณพยาบาล
คือคนไข้ที่ชื่อต้นกล้าวิ่งหนีออกไปแล้วค่ะคุณหมอ
รีบออกไปตามดิอยากโดนไล่ออกหรือไง
ค่ะค่ะ
โทรหาแม่ต้นกล้าก่อน
เอ๊ะ นี่มหาลัยของดาวนี่ แล้วดาวอยู่ไหนอะ แล้วดาวอยู่ไหน ดาวอยู่ไหนอะ พอจะมีใคร จะรู้จักดาวบ้าง ดาว ดาว
เอาไปเรียนมาเหรอ
ดาวอยู่ไหน คุณ รู้จักดาวไหม คุณเห็นดาวเปล่าคุณเห็นดาวไหมครับ คุณเห็นดาวไหม เห็นดาวเปล่า เห็นดาวจริงเหรอครับ ดาว ดาว
อุ๊ย อะไรต้นกล้า
ดาว กล้าดีใจนะที่เจอดาวอ่ะ
อะไรต้นกล้าปล่อยดาวก่อนดาวเจ็บต้นกล้าดาวเจ็บปล่อยดาวก่อน
เดี๋ยว กล้าดีใจนะที่เจอดาวกล้าคิดว่าจะไม่ได้เจอดาวแล้ว
ทำไมอะต้นกล้าทำไมต้นกล้าพูดอย่างนั้นด้วยอะ
ดาว ดาว
ทำไม
ดาวฟังต้นกล้าก่อน บางทีต้นกล้าจะมีโอกาสจะได้พูด
อะไร
คือว่า กล้าแอบชอบดาวมานานแล้ว แต่ว่าต้นกล้าไม่มีโอกาสได้บอกดาวสักทีเพราะกลัวว่าดาวจะเกลียดเรา ดาว
อะไรนะต้นกล้า ดาวบอกแล้วไงยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันคำว่าเพื่อนอะสะกดไม่เป็นหรือไง
ไปดาว กล้ารักดาวอ่ะ ไปอ่ะ ไปดาว
อย่าทำแบบนี้เลยต้นกล้า
กล้ารักดาวจริงอ่ะ ไปดาว
ความรู้สึกของดาวกับต้นกล้ามันไม่ใช่อย่างนั้นต้นกล้า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะดาว
เราเป็นเพื่อนกันนะ
ไปอ่ะ
ดาวไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าต้นกล้าจะคิดกับดาวขนาดนี้
อะไรอ่ะ กล้าชอบดาวอ่ะ
คำว่าเพื่อนของเรามันมีความหมายเลยใช่ไหมต้นกล้า
ดาว
อย่ามาทำร้ายความสัมพันธ์ระหว่างของ
ทำไม ทำไมอะดาว
อย่ามาทำร้ายความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของเราสองคนเลยต้นกล้า
ทำไม ทำไมอะดาว
ถ้าต้นกล้าไม่อยากให้ดาวเกลียดต้นกล้าไปมากกว่านี้
ทำไม
ต้นกล้าก็หยุดคิดได้ละความคิดแบบเนี้ย
ดาว
อย่ามายุ่งกับดาวอีก
ดาวกล้าชอบดาวอ่ะ ทำไงอ่ะดาว
ปล่อยต้นกล้าปล่อยดาวปล่อย
ดาว
ออกไป
ทำไมอะดาว ทำไม
อย่ามายุ่งกับดาวอีกบอกแล้วไง
ทำไมอะดาว
ว่าอย่ามายุ่งกับดาวอีก
กล้าชอบดาวอ่ะ
อย่าให้ดาวเกลียดต้นกล้าไปมากกว่านี้ดาวเกลียดต้นกล้าได้ไหม
ทำไม ทำไมอ่ะ ดาว ไป
ดาว มีอะไรกันเหรอ แล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ก็ไม่มีใครอะไรหรอกค่ะก็แค่เพื่อนเก่าน่ะ
ดาว ดาวทำไมทำกับต้นกล้าอย่างงี้
ไม่มีอะไรแน่นะคะ
ดาว
ค่ะไปกันเถอะ
ดาว ดาว ถ้าวันหนึ่งผมหายไปอ่ะคุณจะตามหาผมไหมดาว ทำไมไม่มีคนรักผมเลยทำไม ทำไม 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 คนรักผมเลยดาว ไปดาว ดาว คุณรักผมไหมคุณรักผมหรือเปล่า คุณรักผมไหมดาว ดาวทำไมทำอย่างนี้
เอ๊ะ แม่ว่านะหนูเขาน่าจะมาแถวนี้นะ แม่มีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้เหรอคะ หนูว่ารีบตามหาเขาดีกว่าค่ะ คุณแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละหนู
นี่เบลเลย
เอ๊ะ นั่นคุณต้นกล้าใช่ไหมคะ ต้นกล้า คุณต้นกล้า
ไม่ไป
คุณต้นกล้ากลับโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ไม่ไป ไม่ไป
คุณต้นกล้ากลับโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
แล้วว่าเลยละอันนี้มัน มหาวิทยาลัยของแอลนี่สวยจังเลยนะคะน่าเรียนจังเลยอ่ะ
ครับ งั้นคุณก็มาเรียนกับแอลที่นี่สิครับ
นี่แอลคุณนี่ตลอดเลยนะตอนเชอรี่ไม่อยู่อ่ะคุณแอบไปมีใครหรือเปล่าสารภาพมาเลยนะ
โธ่แอลจะกล้ามีใครล่ะ ก็มีเชอรี่คนเดียวนั่นแหละ
ให้มันจริงอย่างที่คุณพูดเถอะค่ะ
พรุ่งนี้มีเรียนอะไรหรือเปล่านะเนี่ย แอล นี่มาอะไรกันน่ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ฉันก็เป็นแฟนเขานะสิยะเธอเป็นใคร
เธอไม่เกี่ยว แอลบอกมาสิคะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ที่เขาพูดมาไม่ใช่ความจริงใช่ไหม
อะไรของคุณ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่อะแอล ที่เราคบกันมาตลอดแอลโกหกดาวมาตลอดเลยเหรอ โกหกดาวมาตลอดเลยเหรอ
โกหก โกหกอะไรคุณ
โกหกอะไรกันเหรอคะมีอะไรกันเหรอคะแอล
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะเชอรี่ ผู้หญิงคนนี้สติไม่ดีน่ะ เราไปกันเถอะ
อะไรนะแอลอย่าเพิ่งไปสิแอลคุยกับดาวก่อนคุยกับดาวให้รู้เรื่องก่อนแอลอย่าเพิ่งไปนะ
นี่เธอที่หลังอย่ามายุ่งกับแฟนฉันอีกนะจำไว้
ทำไมอะแอล ทำไมแอลต้องทิ้งดาวไปด้วย ดาวผิดอะไรอะ ทำไมต้องทิ้งดาวไปด้วย
กว่าจะผ่านวัน เวลา ที่เดินไปอย่างช้าๆพาตัวเธอเดินเข้ามาให้ฉันรักหมดหัวใจ
ดาวผิดอะไรอะ
เธอทำให้ฉันได้รู้ว่าเธอนั้นคือคนไว้ใจ
ทำไมต้องทิ้งดาวไปด้วย
จนคิดว่าความรักนี้ปลอดภัย
ดาวมันก็ไม่ต่างอะไรจากผู้ชายทั่วไป
ไม่เคยระแวงระวัง
เขาทำร้ายความรู้สึกผู้หญิง
ว่าเธอจะเปลี่ยนไป ด้วยความที่เชื่อใจจึงทุ่มเทไปทั้งใจ
ทำให้เสียใจ ทำไมคนที่เรารักเขามากเขาไม่รักเราเลยอะ
แต่เธอก็หลอกลวง ด้วยการทิ้งฉันและหนีไป คนหัวใจสลา
เธอมาหาดาวได้ไหมอะ
ย
ดาวขอร้อง
คนที่เสียใจสุดท้ายก็คือฉันเอง เมื่อฉันบอกว่ารัก
เอา ดาวรักเราดาวรักเราได้ยินไหม
นั่นคือหมดหัวใจ และหวังฝากชีวิต
เธอมาหาดาวนะ
กับเธอนั้นไปจนตายแต่ฉันถูกทำร้าย
เธอมาหาดาว
ด้วยมือคนที่ฉันเชื่อใจ คนที่ไว้ใจ
ฉันถึงทำไปอย่างนี้
สุดท้ายร้ายที่สุด
เราจะมีไหม คนที่เขารักฉัน คนที่เขารักฉันจริงๆจะมีไหม
ขอโทษนะหนู เป็นเรื่องกุ้มใจอะไรหรือเปล่า
คุณตา เขาทิ้งหนูแล้วอะค่ะคุณตา หนูโดนดิเขาหลอกหนูคุณตาเขาหลอกหนู
เถอะใจเย็นๆแต่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับหนู ตั้งแต่วันแรกที่หนูปฏิเสธเขาไป แล้วคราวนี้ หนูถูกปฏิเสธกันบ้าง
ตารู้
เราทำงานอยู่แถวนี้ ย่อมรู้เห็นหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับหนู
ตารู้ทุกเรื่องของหนู รู้ได้ไงตารู้เรื่องของหนู
ก็ แต่ วันแรกที่หนูเจอเขา แล้วคราวนี้ หนูก็ถูกปฏิเสธกับเขา แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ที่เกิดมาต้องเจออะไรในสิ่งที่เราไม่อยากเจอได้ในสิ่งที่เราไม่อยากได้ หนูต้องทำใจยอมรับมัน
รู้แล้วค่ะตา การถูกปฏิเสธมันเจ็บขนาดนี้เนี่ย หนูรู้แล้วค่ะ ว่าคนที่หนูปฏิเสธไปเขาจะเจ็บแค่ไหน
จำไว้นะ คนเราคนใช้เวลาที่ยังมีลมหายใจอยู่ แก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง เพราะว่าคนที่เรารู้สึกผิด อาจจะไม่มีโอกาสอยู่ให้เราแก้ไขได้ ตลอดไป เพราะฉะนั้น รีบทำสิ่งที่ใจหนูต้องการ
แล้วค่ะ ว่าหนูควรจะทำยังไงต่อไป หนูขอคุณตามากเลยนะคะ ช่วยให้หนูสบายใจขึ้น และช่วยให้หนูมีสติ คิดถึงสิ่งที่หนูทำลงไป หนูพร้อมที่จะแก้ไขมันแล้วค่ะตา ขอบคุณมากนะคะ